สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมิน ในวันพุธที่ 7 มิถุนายนเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันในอย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินกับภูมิใจนำเสนอแนวทางของสาวสวนแตงเนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะ9009เนาะพี่น้องต่อด้วยแนวทางของ แอดกุ้งแล้วก็แนวทางของแอดวิษณุเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของแม๊วแม๊วเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนด้วยจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของสาวสวนแตงกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1มิถุนายนเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ9009จ้ะ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่16มิถุนายน2566กันต่อเลย ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3ตัวเนาะจ้ะนั่นก็คือ905 975 897 189และ893จ้ะ ต่อด้วยชุด2ตัวเนาะจ้ะให้ไปที่01 04 05 93 95 97และ57เด้อพี่น้องเด้อตามต่อกันเลยพี่น้องเด้อให้เขามาแล้วเนาะจ้ะงวดที่ผ่านมา0990แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ กุ้งกุ้งเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ9009เนาะจ้ะ2ตัวล่าง1มิถุนายนให้เข้า9009เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่16มิถุนายน2566กันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย เพิ่นก็ได้ให้901 945 946และ609จ้ะสำหรับชุด3ตัวเนาะจ้ะ901 945 946และ609ต่อโดยแนวทางชุด2ตัวบนตัดเนาะจ้ะนั่นก็คือ45และ46ด้วยพี่น้องเด้อ45และ46ต่อโดยแนวทาง2ตัวล่างให้ไปที่70และ40จ้ะ70และ40จ้าแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะแนวทางของแอดกุ้งพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดวิษณุเนาะจ้ะผลงานงวดที่ผ่านมา1มิถุนายน 2566 ก็ให้เข้า2ตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ 9009 จ้า ไปเบิ่งแนวทางงวดต่อไปกันเลยจ้ะงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนแอดวิษณุเพิ่นก็ได้ให้ 405 04 45 และ 05 จ้ะ 405 04 45 และ 05เด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลใหม่เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะเป็นแนวทางชุดสุดท้ายนั่นก็คือแนวทางของแมวแมวเด้อพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2516 แมวแมวเพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้ะงวดนี้รูด1วิ่ง1จ้ะชุด2ตัวที่ให้มากก็คือ 13 15 10 และ 11จ้ะ13 15 10 และ 11 แนวทางแมวแมวแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางของสาวสวนแตงซึ่งก็ให้เข้า2ตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้านั่นก็คือ 0990ต่อโดยแนวทางแอดกุ้งเนาะจ้าก็ให้เข้า2ตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้า9009จ้าแล้วก็แนวทางของแอดวิษณุก็ให้เข้า0990เช่นเดียวกันเนาะจ้าแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อ และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้ะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี 2566เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า